สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีจะ ชวนเพื่อนๆ มายำปลากระป๋องค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ปลากระป๋องป้าตรีก็ ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะปลากระป๋องปลาซาดีนค่ะ ซาดีน นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่เลยใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวใส่ไปเลยยำปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆ สูตรของป้าตรีเองนะคะป้าตรีจะใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียว พริกค่ะพริก ป้าตรีก็ป่นเอง คั่วแล้วก็เอามาป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลา ป้าตรีก็มีข้าวคั่วนิดหน่อยข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วใส่นิดหน่อยก็พอเนาะ เสร็จแล้ว นี่เลยค่ะผักชีที่เราขาดไม่ได้ คือผักชีนะคะ ยำปลากระป๋องนะคะยำปลาซาดีนค่ะยำปลากระป๋องเราก็ยำเลยนะคะ แบบนี้เลย เราอยู่ต่างแดนแล้วก็หากินอะไรที่ว่าง่ายๆค่ะแต่อร่อยเพื่อนๆอร่อยเพื่อนๆไปลองทำได้นะคะ ยำปลากระป๋องค่ะ ยำปลาซาดีน ปลากระป๋องนะคะก็แบบนี้เลย น่าทานมากค่ะ หอมข้าวคั่วหอมพริกขั่ว หอมมากค่ะ แบบนี้เลยเพื่อนๆเสร็จแล้วป้าตรีก็กินกับ ผักชีนะคะเพื่อนๆผักชีค่ะแล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งลวกนะคะ แล้วก็มีบวบฝรั่ง ลวก ก็มีบรอกโคลีลวกนะคะ แล้วก็มี ถั่วฝรั่งค่ะ แบบนี้เลยเราอยู่ต่างแดนแล้วก็หากินง่ายๆนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยน่าทานค่ะ ยำปลากระป๋องนะคะยำปลาซาดีนค่ะ แบบนี้เลยแล้วง่ายๆใส่ข้าวคั่วนะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ